สวัสดีครับเพื่อนๆและทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ วันนี้มาเดินออกกำลังกายนะครับ แล้วก็ มาเจอกลุ่มหอยทาก กลุ่มหนึ่งนะครับ ซึ่งกำลังแทะเล็มใบไม้แล้วก็ยอดไม้อยู่นะครับ ก็ เลยถ่ายมาให้ดูนะครับว่าพฤติกรรมของเขาเป็นยังไงนะครับ ในช่วงที่อยู่บนยอดไม้นะครับ มาดูกันว่าเขามาทำอะไรกันบนยอดไม้นะครับ ตัวนี้นะครับ กินเสร็จแล้วก็ คายของเสียไว้บนใบไม้เลยนะครับ เห็นว่าใบไม้นี่นะลอยแหว่งแหว่งแหว่งนี่ก็คือผลงานของเขาทั้งสิ้นนะครับ จะเห็นว่าใบไม้แหว่งเต็มไปหมดเลยนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ กลุ่มนี้ก็ 3-4 ตัวอยู่ตรงนี้นะครับ กระจุกกันอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนตัว ตรงอื่นๆก็เยอะเลยนะครับ นี่ตัว อันนี้ตัวหนึ่งนะครับ อันนี้ตัวหนึ่ง นี้ตัวหนึ่งนะครับ นู้น นู้นนู้นเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะ นับไม่ไหวเลย นี่นะฮะไอ้เจ้าตัวเล็ก เห็นว่าโยเยี่ยไปหมดเลยนะครับ นู่นนี่ครับ ก็เป็นอะไรที่แปลกตาดีนะครับ ผมเองก็ ไม่เคยเห็นนะครับว่า ไอ้เจ้าหอยทากเขา เวลาเขาทำมาหากินเขาใช้ชีวิตยังไงนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็ จะเห็นว่ากำลังเดินยั่วเยี้ยเลยคอยาวๆนะครับ ก็เป็นอะไรที่แปลกดีนะฮะ โอเคครับ รู้สึกว่าเดินเข้ามามดจะ กัดขาเล็กน้อยนะครับ เพราะฉะนั้น คงต้องถอยนะครับ คงจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ